คลอดก่อนกำหนดฝันร้ายที่พ่อแม่ไม่อยากเจอ สวัสดีค่ะทุกคนชมพู่เองนะคะวันนี้มีเรื่องใหญ่จะมาบอกค่ะทุกคนลองนึกภาพตามนะจินตนาการตามดูนะถ้าแม่ของเราตั้งท้องเราไม่ถึง37สัปดาห์หรือว่าไม่ถึง9เดือนแล้วคลอดเราออกมาน้ำหนักตัวเราไม่ถึง 2,000 กรัมทุกคนลองนึกตามดูนะว่าสภาพร่างกายของเราจะเป็นแบบไหน นี่คุณมะนาวบอกว่าอันตรายมากเลยใช่ค่ะคุณปุ้ยบอกว่าต้องเป็นเด็กตู้อบแน่ๆส่วนคุณกี้บอกว่านี่คนข้างบ้านเขามีภาวะอย่างนี้เลยคลอดก่อนกำหนดเด็กออกมาพิการใช่ไหมฝันร้ายชัดๆเลยค่ะเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยนะคะอวัยวะภายในเขายังเติบโตได้ไม่เต็มที่ค่ะบางคนนะต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลาเลย6เดือนถึง2ปีเพราะว่าปอดเขายังไม่สมบูรณ์ทำให้มีอาการหายใจหอบบางคนจอตาผิดปกติทำให้ตาบอดได้ค่ะน้องบางคนก็อาจจะมีเลือดออกในโพรงสมองเพราะว่าเส้นเลือดเปราะบางทำให้มีพัฒนาการล่าช้าหรือบางคนตัวเหลืองเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการดูดซึมการย่อยสารอาหารไม่ดีอย่างนี้บางคนลำไส้เน่าเพราะระบบการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์อย่างนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะภูมิต้านทานอ่อนแออย่างนี้ที่พูดมานี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ นี่เป็นหนังสยองขวัญชัดๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าตั้งท้องอยู่รีบไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะโดยเฉพาะ3เดือนแรกที่ตั้งท้องเนี่ยดีที่สุดจะได้มีการตรวจหาความเสี่ยงต่างๆที่ซ่อนอยู่และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เราอาจจะไม่รู้ตัวถึงเวลาตื่นจากฝันร้ายเราต้องเลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนดร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันเถอะนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว